สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแมวเหมียวจากช่อง ฟอร์ดแต่งสวยอีกแล้วค่ะ รถด้านหลังของแมวเหมียวนะคะ เป็นรถของ พี บี เอฟ ซี จากนครศรีธรรมราช รับรถเป็นรุ่นกระบะแคปนะคะ เอ็กซ์ แอล Plus ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาท แต่งหล่ออะไรกันบ้างเดี๋ยวพาไปชมเลยนะคะ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะคะ คันนี้ติดตั้งเป็นกระจังหน้า Raptor วี หก ตัวหนังสือ เอฟ โอ อาร์ ดี นูนขึ้นมาจากหน้าตัวรถเป็น สาม มิติแบบนี้มาพร้อมกับไฟหรี่ด้านบนค่ะทำเป็นสีส้มสวยมากๆเลย ถัดมาด้านบนนะคะ เป็นสกู๊ปทรงฟิตใหญ่ๆ เต็มผืนฝากระโปรงแบบนี้ทำเป็น two-tone ค่ะ สีดำด้านนะคะ ตัดกับสติกเกอร์สีเหลือง โลโก้มามัสแตงสีเหลือง ตรงนี้เป็นงานสติกเกอร์นะคะ สวยสุดๆไปเลยนี่งานสติกเกอร์ทับเข้าไปแบบนี้นะ งานเนียนกริบเลย แล้วก็ตัวรถนะคะ เดิมๆของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำ แต่ว่าคันนี้นะคะ พิเศษสุดๆเลย wrap เป็นสีเหลืองเด่นมากๆ เด่นสุดๆบนท้องถนนแล้วนะคะ อ่ะ ตรงกลางว่าสวยแล้ว ด้านบนสวยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกันบ้างนะคะ คันนี้ค่ะติดตั้งเพิ่มเติมก็คือตัว กันชนหน้าเหล็ก HAMER นะคะ รุ่น King Series ค่ะ มาพร้อมกับไฟ double light สองดวงแบบนี้ ดวงหนึ่งนะคะ เป็นไฟเลี้ยวและไฟหรี่ในตัวค่ะ ดวงหนึ่งเป็นไฟตัดหมอกนะคะ สวยมากๆเลยคันนี้ และด้านล่างนะคะ ก็ติดตั้งเพิ่มเติมเป็นห่วงลากจูงโอเมก้าสีแดงแดงแดงเด่นๆ สดๆ แบบนี้นะคะ สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง สามจุดห้า ตันเลยทีเดียวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวกันชนหน้าตัวนี้นะคะ แม่เหมียวจะบอกว่าแข็งแรงมากๆเลย เพราะว่าเราทำการยึดติดไปกับตัวชัสซีรถค่ะ ด้านหน้าว่าหล่อแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวพาไปชมด้านด้านข้างบ้างนะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ ติดตั้งเพิ่มเติมเป็นซุ้มล้อแบบมีหมุดสีดำเงาค่ะนี่ขนาด หก นิ้วนะ ดูงานเลยค่ะ เชื่อมต่อจากกันชนหน้าแบบนี้นะคะ งานเนียนกริบสุดๆไปเลยค่ะ และคันนี้นะคะ สิ่งที่พิเศษของเขาก็คือว่ายกหน้า สาม นิ้ว หลัง สอง นิ้ว รู้ไหมคะว่าทำไมเราต้องยกแบบนี้ การที่เรายกหน้า สาม หลัง สอง นะคะ จะทำให้รถค่ะ ไม่โต้ลม ลู่ลมไปได้เลยนะคะ แล้วก็ลดการกินน้ำมันด้วย ทำให้พวงมาลัยเนี่ยไม่สั่นด้วยนะคะ ตัวนี้ช่างออกแบบมาแล้ว ถ้าเรายก เอ่อหน้าสองหลังสองตัวเนี้ยข้างหน้ามันจะ เชิดขึ้นนิดนึง การที่เรายกสามหลังสองนะคะ จะทำให้หน้ากดลงแล้วก็สวยด้วย balance รถจะดีขึ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่เหมียวพาไปชมตัวล้อแม็กบ้าง ในส่วนของล้อแม็กนะคะ เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ ค่ะ ออฟเซ็ตลบยี่สิบสี่ นะคะ ใส่เป็นยางคอสมิสนะคะ ยาง อาร์ ที ดอกแบบนี้เลย ซีรีส์ยาง สามสิบสาม คูณ สิบสองจุดห้า อาร์ สองศูนย์ นั่นเองค่ะ ด้านในนะคะ ปรับองศา balance รถติดตั้งเป็นปีกนกปรับองศาค่ะ สีแดงๆเด่นๆแบบนี้นะคะ เราไม่เปลี่ยนโช้คไม่เป็นไรแต่ปีกนกนะคะควรจะต้องเปลี่ยน เพราะว่าการที่เราเปลี่ยนปีกนกนะคะทำให้ balance ของรถดีขึ้นทำให้ลดโอกาสการกินหน้ายางในอนาคตด้วยนะคะข้อดีมีหลากหลายเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะบันไดข้างเนี่ยก็เป็นเดิมๆจากโรงงานเลยเป็นทรงรีดน้ำมาตรฐานแบบนี้นะคะมีกันลื่นให้ด้วยนะและลายสติกเกอร์นะคะที่เราติดเข้าไปเนี่ย ทำเป็นลายสาดโคลนเนาะลายล้อรถ เต็มกราฟิกเต็มข้างท้ายรถแบบนี้เลยนะคะรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus เนี่ยตัวกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวให้ด้วยค่ะ นี่ตัวนี้นะคะเวลาเปิดไฟเลี้ยวก็จะกระพริบที่กระจกด้วย เสริมความปลอดภัยให้อีกหนึ่ง step เบ้ารองมือจับนะคะติดตั้งเรียบร้อยคิ้วกันสาดติดตั้งเรียบร้อยราวหลังคาติดตั้งเพิ่มแล้วเรียบร้อยนะคะแม่เหมียวพาไปดูภายในบ้างว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงนะคะอ่ะเริ่มจากตรงนี้ก่อนเดี๋ยวแม่เหมียวเปิดให้ทั้งสองฝั่งเลยนะจะได้กว้างๆ ตัวนี้ค่ะภายในรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะคะเป็นสีดำหมดเลยแผงประตูนะคะ มาดูตรงคอนโซลคอนโซลกลางนะคะนี่จะเป็นสีเทาเทาลัมโบแบบนี้นะตรงนี้จะเป็นควบคุมเกี่ยวกับระบบไฟค่ะตัวกุญแจนะตัวพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะหน้าปัดค่ะแล้วก็จอนะคะขนาดสิบนิ้วนะคะนี่แล้วก็ตัวนี้รุ่น เอ็กซ์ แอล Plus เนี่ยจะไม่มี Wireless Charger นะคะแต่ว่าจะมีจุดชาร์จโทรศัพท์ให้นะไม่ต้องห่วงแล้วก็เป็นเกียร์หก speed นะคะนี่เบาะผ้าเนาะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงรถเดิมๆเป็นสีดำนะคะดูจากแผงประตูได้เลยอันนี้คืองานสติกเกอร์ค่ะอันนี้คือสีรถเดิมนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะการที่เราออกรถที่ wrap สีแบบนี้แม่เหมียวมีบริการจดให้ในเล่มด้วยนะคะไม่ต้องห่วงเลยแล้วก็ด้านหลังนะคะอัปเกรดเป็นตัว roll bar ของ Outlander นะคะแบบนี้เป็น roll bar ทรงแขนยาวค่ะ นี่นะ roll bar ทรงแขนยาวและด้านข้างนะคะเขียนว่า Outlander แขนยาวมาถึงท้ายรถแบบนี้เลยสวยมากๆค่ะสติกเกอร์นี่ก็กราฟิกมาถึงท้ายรถแม่เหมียวมีบริการออกแบบให้ด้วยนะคะในส่วนของไฟท้ายนะคะติดตั้งตัวครอบไฟไปให้แล้วเรียบร้อยค่ะฝาครอบท้ายแบบเว้าโลโก้ตัวหนังสือ เอฟ โอ อาร์ ดี เป็นสีดำเงานะคะตัดกับตัวพื้นที่เป็นดำด้านนะคะสวยสุดๆไปเลยค่ะเว้าโลโก้ไว้ตรงกลางนะคะถัดลงมาค่ะตัวนี้รุ่น เอ็กซ์ แอล Plus เนี่ยเดิมๆเขาจะไม่มีตัวกันชนท้ายนะคะคันนี้พี่บีติดตั้งเพิ่มเติมเป็นกันชนท้ายแบบโอบค่ะเป็นของ จี ที นะคะสวยมากๆเลยมาพร้อมกับห่วงโอเมก้าลากจูงสีแดงเด่นๆแบบนี้นะคะตัดกันทั้งหน้าและหลังสวยสุดๆไปเลยนะคะเป็นของ Outlander ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรุ่นนี้นะคะพี่ๆสามารถ เข้ามาดูรีวิวของแม่เหมียวเพิ่มเติมได้เลยนะคะใน Facebook เพจชื่อว่า ฟอร์ดแต่งสวยค่ะมีรถรีวิวให้ดูหลากหลายเลยและการที่เราแต่งรถแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นชุดเหล็ก แรปสติกเกอร์ใส่ล้อแม็กนะคะตัวนี้สามารถเอาไปแต่งได้กับทุกรุ่นพี่ๆอยากได้รุ่นไหนนะคะแต่งได้ทั้งหมดเลยนะแม่เหมียวฝากไว้ด้วยค่ะถ้าเกิดว่าสนใจรถ Ford แบบนี้โทรหาแม่เหมียวได้ที่เบอร์ ศูนย์หกห หนึ่ง สี่ หก เก้า ห้า สี่ หก หนึ่ง ค่ะ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หก เก้า ห้า สี่ หก หนึ่ง นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ แมวเหมียวมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่ และส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านเลย ใครอยากได้รถสวยๆแบบนี้สามารถจองออนไลน์ได้ และเราไปเจอกันวันรับรถนะคะ ยินดีที่ทุกท่านเข้ามารับชมรับฟัง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ